ผู้จัดการบริษัทซัสโกจำกัดมหาชน ให้เกียรติในการมอบรางวัลนักแข่งเหรียญทองครับ เอาละครับครบถ้วนครับเชิญสาวๆมาประกบข้างเลยครับ โอเคขอเสียงปรบมือด้วยครับ ลำดับต่อไปเป็นการมอบรางวัลของ Thailand Super Pick Up Class B มีทั้งหมดด้วยกันสามรางวัล เริ่มจากอันดับที่หนึ่งครับหมายเลขสี่สิบหกณัฐพรนามจาก โดนัท ดี เอ็น เอ X City Racing อันดับที่สองครับหมายเลขสามสิบเก้าพีรวัตรปาจียชาติจาก Riquibory A-Tech Team และปิดท้ายด้วยอันดับที่สามหมายเลขแปดสิบหนึ่งเอกสิทธิ์เกรียงโกมลมนตรีดีเซลลินปิงจูเนียร์ วี เอ็ม Concept Racing Alpha Tech ครบถ้วนแล้วขออนุญาตเรียนเชิญผู้มอบรางวัลครับคุณมาวีสิมะโรจน์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทซัสโก้จำกัดมหาชน น้ำมันเชื้อเพลิงคุณภาพครับสำหรับน้ำมันซัสโก้ ดูแล สารทุกข์สุขดิบในการเป็นสปอนเซอร์ให้กับรุ่น Thailand Super Pickup นะครับขอบคุณมากๆครับ เอาละครับเชิญสาวๆประกบเลยครับประกบคุณมาวีเลย อีกกล้องหนึ่งครับอีกกล้องหนึ่ง โอเคขอบคุณมากครับ ต่อไปเป็นการมอบรางวัลของ Thailand Super Pickup Class C มีสองคันที่จบนะครับเริ่มจากอันดับที่หนึ่งครับหมายเลขเก้าสิบหกวุฒิชัยสนโกสุมจากโมตุนเรซิ่งทีม ตามต่อด้วยอันดับที่สองครับหมายเลขเก้าอนุรักษ์กัดทอง เอ็น พี บี มาดามส้มโปรสปีด มากันแล้วสองท่าน ขออนุญาตเรียนเชิญคุณมาวีสิมะโรจน์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทซัสโกจำกัดมหาชนอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ นี่เป็นนักแข่งคลาส C นะครับ จริงๆคลาส C มีหลายคันครับ แต่ว่าไม่จบกันนะครับ นี่จบอยู่สองคันแล้ว อ้าวประกบภาพถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับผู้บริหารเลย รอสักครู่อีกสองกล้อง อีกหนึ่งกล้อง โอเคขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการมอบรางวัลของคุณมาวีซิมโรจน์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทซัสโก้จำกัดมหาชนด้วยนะครับลำดับต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลในรุ่น Thailand Super Compact ที่เพิ่งจบลงไปนะครับเริ่มจากขออนุญาตเรียนเชิญผู้มอบรางวัลครับคุณวรนินทร์อัศดามงคลกรรมการผู้จัดการบริษัทสยาม จี เอส Cell จำกัดผู้จำหน่ายแบตเตอรี่ จี เอส เรียนเชิญเลยครับ ในสนามที่สามครับ Overall มีทั้งบริการห้าลำดับเริ่มจากอันดับที่หนึ่งครับหมายเลขสี่สิบสามมานะพรสิริเชิด Innovation Motor Sport ตามต่อด้วยอันดับที่สองหมายเลขเก้าสิบสามเศรษฐสิทธิ์บุญเกียรติจากวัฒนามอเตอร์สปอร์ต อันดับที่สามหมายเลขสี่สิบเจ็ดฮิเดฮารุคุโรกิจากเชยินทีมไทยแลนด์ อันดับที่สี่หมายเลขสี่ขจรศักดิ์ณสงขลาจาก พี ดี Performa วี ซี Meet อาร์ พี เอ็ม Cosmis และอันดับที่ห้าหมายเลขสามสิบเก้า ธนสิทธิ์ปัญญาธนนท์จากเชยินทีมไทยแลนด์ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณวรนินทร์อัศดามงคลกรรมการผู้จัดการบริษัทสยาม จี เอส เซลจำกัดให้เกียรติในการมอบรางวัลเลยครับ พี่บอยผมไปไหนเนี่ยพี่บอย เจ๊หยกพี่บอยผมไปไหนครับ หายแหว่ง มีรับแทนพี่บอยไหมพี่บอยขจรศักดิ์ มีไหม พี่บอยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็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 ว โอ้ ทีแม็กมาแล้วเอาตบจอด เออใส่เสื้อสวมถุงเออไม่เป็นไรพี่เข้าใจ รอแป๊บนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวรอแป๊บ โอเคอ่าเรียนเชิญเลยอันดับที่สี่ครับ บอยขจรศักดิ์ณสงขลา <laughs> มาแล้ว ขอบคุณทางแบตเตอรี่ จี เอส ด้วยนะครับ แบตเตอรี่เก่าแก่ของประเทศไทย เอาละครบครบอย่าพึ่ง เชิญตรงกลางเลยครับ คุณวรนินเอาละครับ สาวๆประกบ เชิญถ่ายภาพครับ อีกสี่กล้องครับ อีกกล้องเดียวครับ โอเค ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ลำดับต่อไปครับมอบรางวัลต่อสำหรับ Thailand Super Compact Class C มีทั้งหมดด้วยกัน ห้า รางวัล อันดับที่หนึ่งได้แก่ จารุวัฒน์มณีรัตนชัยสิทธิ์ ตามต่อด้วยอันดับที่สองครับ หมายเลข แปดสิบแปด พงเทพวชิรรุ่งเรือง อาร์ เอ็ม ไอ Racing Team by Sanaco อันดับที่สามครับ หมายเลข ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง มิสเตอร์ ราฟาเอล เฟอร์นันโด กาเรียนา จาก Techpo Barrier Racing Team อันดับที่สี่ครับ หมายเลข แปดสิบเก้า ณัฐวุฒินาคสุวรรณจากวัฒนามอเตอร์สปอร์ต และปิดท้ายด้วยอันดับที่ห้าครับ หมายเลข เจ็ดสิบห้า ดิเรกฤทธิ์กรีอุดจาก Thailand Driver อ่า Thailand Driving School Team เจอเลยครับ ขออนุญาตเรียนเชิญผู้มอบรางวัลครับ คุณวรนินทร์อัศดามงคลกรรมการผู้จัดการบริษัทสยาม จี เอส เอล จำกัด ให้เกียรติมอบรางวัลสำหรับ Thailand Super Compact Class C โอ้โห มี มีงี้ด้วย กลัวเพื่อนไม่รัก นี่มาไกลนะฮะ มาจากบุรีรัมย์นะฮะ ตอนนี้บ้านอยู่บางแสนไปแล้วนะฮะตอนนี้ เอาครับถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเลยครับ เราต้องมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ Compact Pick Up มากมาย อย่ายิ้มหวานๆหน่อยยังมีคนถ่ายอยู่ต้องให้เกียรติกับกล้องเขา อีกกล้องเดียว อ่า โอเคเรียบร้อยขอเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณคุณมาขอบคุณสำหรับผู้บริหารจากทางบริษัทสยาม Yes
เอส เอล จำกัดผู้จำหน่ายแบตเตอรี่ จี เอส แบตเตอรี่คุณภาพเยี่ยมของประเทศไทยนะครับพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ครับผม และขอบคุณนะครับผู้บริหารต่อไปครับ การจัดระเบียบฝ่ายของ อี พี ซี อาร์ เอเชีย